โยกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับพบกับเราดับเบิลผมเสงนะครับผม
ผมสินนะครับ
วันนี้นะครับมันเกิดเรื่องอย่างหนึ่งทุกคน
ยังยังไง
คือครั้งที่แล้วจำได้ไหมคลิปเก่าเนี่ยได้อินเสิร์ตให้ดูคลิปเก่าเนี่ย
คลิปเจ๊แดงใช่ไหม
เออคลิปเจ๊แดงอ่ะคือคลิปนั้นอ่ะกับอันเนี้ยมันต่างกันเว้ยเราก็ไปเปิดไลน์แมนเพิ่มเติมว่าเฮ้ยสรุปเจ๊แดงอันนั้นอ่ะมันใช่อันเดียวกันไหมซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ารูปรูปปกอ่ะไม่เหมือนกัน โอเคป่ะ
อืม
ผมก็เลยไม่รู้ว่าสรุปเจ๊แดงอันนั้นกับเจ๊แดงเนี้ยเหมือนกันไหมอ่าเดี๋ยวเราลองดูถ้าทุกคนจำได้อันนั้นอ่ะบิลเป็นบิลกระดาษถูกป่ะ
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยมันเป็นบิลจากเครื่อง พี โอ เอส ปริ้นมาเนี่ยเห็นป่ะ คือบิลเนี้ยมันมีเห็นหมดทุกอย่างเลยมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะหรือว่าอันนี้อาจจะเป็นของพี่เบียร์ร้านบริษัทส้มตำเจ๊แดงสามย่าน จำกัดสำนักงานใหญ่ เอออาจจะเป็นของจริงก็ได้นะรอบนี้เราอะสงสัยมากมีหลายๆคนคอมเมนต์ว่าพี่พี่โดนหลอกหรือเปล่าพี่อะไรงี้เปล่าผมก็เลยไปสั่งอีกรอบทุกคนดูอ่ะเรามาไล่ดูตั้งแต่แรกเลยป่ะมาทุกคนมาดูมา คือแม่งไม่เหมือนเดิมสักอย่างทุกคน ใช้คำว่าไม่เหมือนเดิมเลยคือถุง
ไม่คล้ายกันเลยเหรอ
ถุงก็ไม่เหมือนเดิม
แต่ในกล่องอะ
อันหนึ่งนะในกล่อง
ในกล่องน่าจะเหมือนปะ
เดี๋ยวต้องเช็ค
เออ
เนี่ยแต่ก่อนถุงไม่ใช่อันนี้เป็นถุงก๊อบแก๊ปธรรมดานี้เป็นถุงที่เป็นตีแบรนด์ด้วยนะ
ใช่
แล้วก็นี่เออนี่มีอันนี้ด้วย นี่
อันนี้คือยำคอหมูย่าง
ติด นี่แล้วผมดูคลิปพี่เบียร์ผมเป็น เอฟ ซี พี่เบียร์มากนะครับผมชอบพี่เบียร์มากผมดูพี่เบียร์ทุกทุกวันอ่ะ อืม เอฟ ซี เอฟ ซี นี่ผมเลยมาอุดหนุนค่าส่ง สองสามร้อย ผมก็จ่ายให้ได้เพื่อพี่เบียร์นะครับ เอฟ ซี พี่เบียร์ใบหยกนี่มาดูกันดีกว่าทุกคนเห็นป่ะถ้าคลิปเป็นคลิปก่อนอ่ะมันจะเป็นกล่องแบบเป็นกล่องโฟมใช่ป่ะแต่เนี้ยเป็นกล่องอันนี้คือกล่องที่ดูดีเลยแล้วมีใบนี่ด้วย
อืม
เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงเดี๋ยวอ่านแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวขออ่านประวัติไหมทุกคนเราจะได้รู้ประวัติเจ๊แดงด้วยกัน
ได้ได้ลองลองอ่านมาลองอ่านมา
โอเคป่ะลองลองอ่านนะ
ได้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 
ร้านส้มตำเจ๊แดงสามย่านก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองห้าสามสามเป็นร้านค้าริมรั้วคณะนิติศาสตร์จุฬาเริ่มแรกเป็นเพียงร้านค้ารถเข็นคันเล็กๆมีโต๊ะนั่ง สองสาม โต๊ะเมนูอาหารไม่ค่อยมากลูกค้าที่แวะเวียนส่วนมากจะเป็น นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ เก็บออมมาเรื่อยๆสามารถมีเงินก้อนมาเช่าที่ที่จุฬาเป็นคูหาหลังน้อยหนึ่งคูหาแถวสามย่านพื้นที่เยอะขึ้นคนรู้จักมากขึ้นลูกค้าแวะเวียนมามากหน้าหลายตามีการบอกต่อปากต่อปากปัจจุบันนี้ร้านส้มตำเจ๊แดงเติบโตมามากกว่าสามสิบปีเป็นที่รู้จักจนได้ ลงแนะนำหนังสือ มิชลินไกด์แบงคอกเกิดจากความไว้ใจของลูกค้าที่น่ารักทุกคนที่ชื่นชอบในฝีมือเจ๊แดง
อือหือถือว่าสุดยอดมากนะครับ
เออโอเคทุกคนมาไม่พูดพร่ำนำเพลงลองกินกันดีกว่า
นี่กับประวัติคร่าวๆเนาะ
นี่เป็นประวัติคร่าวๆเฮ้ยเผื่อคนเป็นหลายๆคนไม่รู้ผมก็เพิ่งมารู้เนี่ยว่าอ๋อที่จริงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวลองกินกันดีกว่าคือมันจะเหมือนอันเดิมป่ะทุกคน เหมือนปะแกคิดว่าเหมือนปะอุ้ยนี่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 
ไหนดูกัน โอ้ยอันนี้ดูดีขึ้นนะ
อันนี้ดูดีขึ้นนะ
เฮ้ยแต่หนังหมูเหมือนเดิมเว้ยหนังหมูคล้ายๆคล้ายๆเดิมเลย
คล้ายๆเดิมไหม
คล้ายๆเดิมเลย
เออก็ที่จริงก็น่าจะเป็นของเจ๊แดงเหมือนกันปะวะ
เจ้าเดียวกันปะ
อาจจะคนละสาขาหรือ อาจจะเพิ่งมา adapt ปะ
ไม่รู้ว่ะ
อาจจะเพิ่งมาเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจก็ได้เหมือนร้าน Butter Chicken เราอะ
วันนั้นเขาหมดพอดี
เออหรือของทั้งหมดก็อาจจะเป็นไม่ได้นะเหมือนร้านเรา Butter Chicken ตอนแรกก็จะเป็นแบบใส่ซองธรรมดาใช่ปะแต่พอเราเรามีรายได้มากขึ้นเราก็อยากพัฒนาแบรนด์ให้ดีขึ้นเราก็เริ่มเป็นกล่อง
ใช่ ตอนตอนนี้ก็คือเราไม่ให้ถุงลูกค้าเลย
เออให้ลูกค้าก็ไก่ก็เอาเป็นชิ้นแล้วก็
โยนไปเลยโยนไปเลยใช่ไหม
ส่งมาเลย รอเล่นมันไม่ใช่หมายเราพัฒนาให้มันดีขึ้นกล่องนี้เท่าไหร่กล่องนี้กี่บาท
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออรู้ได้ไงวะ
อ่าใช่เหรอ
เออ
โอ้โห
มึงดูบิลไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ดูยังไม่ดู
อ๋อเหรอสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ส่วนอันเนี้ยร้อยสิบบาท
อันนี้คือยำ
สองอันเป็นร้อยยี่สิบไอเป็นสองร้อยยี่สิบบาททุกคนอันนี้คือราคารวมแวตแล้วนะ
อืม
แต่ค่าส่งสองร้อยกว่าบาทเออ
เหมือนเดิม
มาลองรีวิวกันดีกว่าชิมเลย อันนี้เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวเหนียวอะไร
ไม่รู้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูหรือเปล่าหรือเป็นข้าวเหนียวยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ นะลองชิมทุกคนดูดิ แม่งเอ้ยโคตรน่ากินอ่ะ ดูดิ คือแบบ
เจาะให้ดูนะใกล้ๆนะครับ
เนี่ยดูดูมันดูมันมันเห็นป่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆเลยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งมีมันโอ้ยอย่างเงี้ยดูดิ โอ้แม่งโคตรน่ากินอ่ะทุกคน
นี่ครับ
มาลองเลยนะเอาเราต้องเน้นแบบมันๆหน่อยนะชอบมันๆจัดไปส้มตำคอหมูย่างเจ๊แดงเวอร์ชั่นเก่าเราโดนหลอกหรือเปล่าไม่รู้แต่เวอร์ชันนี้น่าจะเป็นของจริงจัดไป อือหือ อร่อยอ่ะ
เหมือนกันไหม
ชอบ
เหมือนครั้งที่แล้วเลยไหม
ก็คล้ายๆนะ
คล้ายๆเลยใช่ไหม
อืม
น่าจะเจ้าเดียวกันแต่ว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องแพ็กเกจเปล่า
อืมอร่อยอ่ะ ชอบ
คือรอบนี้สั่งรอบสองแล้วนะ
อืมอันนี้คือมาเซ็ตเขาเลยนะ
คือ คือตอนนั้นน่ะเราคลิปที่แล้วอ่ะเราถ่ายเสร็จก็บอกกันว่าเฮ้ยสั่งอีกมากินอีก
ผมคุยกันเลยว่าสินนี่เนี่ย ค่าส่งของร้อยกว่าบาทป่ะ หารกัน
เอออร่อยจริงๆ
เนี่ยเป็นร้านแรกที่ผมรู้สึกว่า
จ่ายค่าส่งได้
ค่าส่งแพงแล้วกูยอมจ่ายแล้วผมรักพี่เบียร์ด้วย เอฟ ซี พี่เบียร์ ผมยอมจ่ายได้ อ่ะลองอีกสักคำหนึ่งดูดูทุกคนเดี๋ยวดูดิ คือแบบ โอ้หอมอะย่างเตาถ่านด้วยอะ อือหือ นุ่มมาก อร่อยอะ
กินยำดีกว่าผมชอบแบบยำมากทุกคนแบบยำอ่ะมันอร่อยมาก
อืม เนี่ยไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
นี่อร่อยเลย จริงๆ นี่เป็นยำนะ
อันนี้ไม่ได้สั่งมาอวยพี่เบียร์นะครับ
ไม่ไม่ไม่อวยนะอร่อยจริง โอ้ยแกะยากจัง มาเนี่ยเขาจะแยก
เออใช่มันดูเป็นระเบียบกว่าเลยนะ
เห็นไหม อันนี้อันนี้อันนี้แยกมานะอ่ะผมผมใส่ไปตรงนี้กันคือ
ใช่ใช่
มันจะดูเป็นระเบียบกว่าดูโอเคกว่าเห็นปะถั่วก็ใส่มาอย่างนี้มัดมาดี อันนี้ดูถั่วน่าจะคั่วใหม่อยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวลองใส่น้ำยำไปด้วย กันมา ทุกคนลองชิมกัน นี่ก็เป็นยำ โหหน้าตาดีมากกล่องเนี้ยหนึ่งร้อยสิบบาทนะทุกคน กล่องละหนึ่งร้อยสิบบาทก็โอเคนะ เทียบกับร้านที่ได้ระดับมิชลินด้วยอะไรเงี้ยด้วยอ่ะแบบ คือเราต้องคิดในมาตรฐานมิชลินเนาะถ้าคิดในมาตรฐานร้านธรรมดาอาจจะรู้สึกว่าราคามันสูงแต่ว่าถ้าเทียบกับร้านที่เป็นแบบได้มิชลินอะไรเงี้ยด้วยอ่ะถือว่าไม่แพงเลยโอเคป่ะนี่ลองชิมครบเซต
อื้อหือเป็นไงบ้างอยากกินจังเลย
อร่อยอ่ะ
คือใส่น้ำยำอ่ะผมว่า the best อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
รอบนี้เคยสั่งแล้วก็ยังสั่งอีก
ชอบ จริงๆ ผมไม่อวยนะใครที่สั่งเจ๊แดงอ่ะไม่ผิดหวัง
คอหมูย่างนะครับคอหมูย่างเราชอบคอหมูย่างมาก
อืม ถ้าสั่งถ้าถ้าเจ๊แดงทำเหมือนวันนี้นะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็คือ ผมสั่งสองรอบอ่ะไม่ผิดหวังทั้งคู่ จริงไม่ได้อวยไม่อวย ไม่ได้อวยจริงคือแบบ อร่อยจริงค่าส่งสองร้อยกว่าผมรอบหน้าถ้าผมอยากกินผมก็สั่งอ่ะอืม ทุกคนลองคิดดูว่าเป็นยังไงอ่ะ อร่อย
อืม คือมีแต่คำว่าอร่อยคลิปนี้คลิปนี้มีแต่คำว่าอร่อยเลย
อืม
ก็ให้ทุกคนลองไปสั่งกันได้เนาะร้านเจ๊แดง
อืม
นะครับสั่งในแอปอะไรเราสั่งใน ไลน์ แมน กันเนาะ ไลน์แมน
ใช่
Robinhood น่าจะมีมั้ง ใช่ไหมไม่แน่ใจว่า Robinhood มีหรือเปล่าแต่ ไลน์ แมน มี
โอเคทุกคนสรุปนะเราเราเอาสั่งมาแค่พวกคอหมูย่างเนาะเมนูอื่นเราไม่แน่ใจนะแต่คอหมูย่างอ่ะแล้วก็ยำคอหมูย่างอ่ะ the best จริงๆผมไม่เคยกินคอหมูย่างอร่อยเท่านี้อ่ะพูดตรงๆไม่ได้อวยนะ ถึงแม้ว่าผมจะรักพี่เบียร์แต่ผมก็ไม่โกหกคนดูนะครับคืออร่อยจริงๆอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะอันนี้เราจ่ายเองอะไรเองนะแต่ถ้าเกิดว่าพี่เบียร์อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็ก็ได้นะครับรอบหน้าพี่เบียร์จะส่งมาให้สักสิบกล่องอะไรเงี้ยก็ผมก็ยินดีรับนะครับก็โอเคสำหรับสุดท้ายก็ฝากไว้ที่นี้แล้วก็เออบางคนถามเรื่อง Brother Chicken ใช่ปะ เรามีแผนจะขยายสาขาแต่ว่าตอนนี้โควิดอ่ะติดวันละพันห้าพันสามอย่างเงี้ย เราจึงกำลังคิดกันอยู่ว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีวะสาขาสองเนี่ย จะขยายตอนไหนดีหลายๆอย่างมันกำลังเริ่มมาแล้วใช่ไหมทุกคนเศรษฐกิจหลายๆอย่างก็กำลังเริ่มดีแล้วอะแต่พอเจอโควิดรอบนี้ที่คลัสเตอร์จากทองหล่อที่ผับอะมันกลายเป็นว่าคนติดกันเยอะแยะมากมายดารงดาราหรือว่า คนในวงการบันเทิงหรือคนใหญ่คนโตติดกันเต็มไปตอนนี้อันตรายมาก
คือมีมีคนถามว่าพี่ติดหรือเปล่าไปผับหรือเปล่าคือบอกเลยเราไม่เราไม่ไปนะโชคดีของเราเราไปแต่อาบอบนวดนะครับเลยเลยรอดนะทุกคน
ไม่ไปไม่ไป นั่งมาแล้วดีแล้วไม่ไปไม่เคยไป
ไม่ไม่เคยไปนะ
เราอยู่บ้านกันอย่างเดียว
อ๋ออยู่บ้านโอเค
เออแล้วก็แล้วก็แบบไม่ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเราทำธุระทำงานทำอะไรของเราเต็มที่แต่เราไม่เคยไปผับไปบาร์ผมเป็นคนไม่ไม่กินเหล้าอยู่แล้วนะอะไรประมาณนี้ก็ยังไงใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมระมัดระวังตัวเองเพราะว่าอย่าลืมนะถ้าคุณติดเนี่ยคนรอบข้างคุณก็จะไปหมดด้วยนะยังไงก็ช่วยกันก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใช่ไหมวะ ที่ที่นายกเราพูดเออวันนั้นผมดูสัมภาษณ์เขานายกบอกว่า social distancing นะก็อย่าลืมนะศิลป์
เออ
ยุคนี้เราต้อง social distancing กันนะ
Social distancing อ่ะ ไม่ใช่ social distancing นะ
ปวดหัวเลยกู
distancing นะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอไว้วันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับวู้ฮู้